สวดมนต์เพื่ออะไร ทำไมต้องสวดมนต์ การสวดมนต์คือ ข้อวัดอันเป็นหลักใจของชาวพุทธ เป็นบุญญกิจ บุญกิริยาที่ถือปฏิบัติสืบๆกันมา นับตั้งแต่สมัยพุทธกาล เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ถือกันว่าเป็นเรื่องสำคัญของชีวิต โดยเฉพาะในส่วนของพระภิกษุสงฆ์สามเณร นักบวช นักบุญทั้งหลาย จะให้ขาดตกบกพร่องในข้อวัด กิจวัตรส่วนนี้ไม่ได้เด็ดขาด ถ้าหากละเลยเพิกเฉย ก็ถือกันว่าเสื่อม ก่อให้เกิดเป็นบาปเป็นกรรม เป็นความไม่บริสุทธิ์ให้แก่ตนเอง และสถานที่อยู่อาศัย วัดวาอาราม ตลอดถึงโยมญาติมิตร ที่ถวายความอุปถัมภ์ปัจจัยสี่ อีกทั้งภูมิธรรมภูมิปัญญา คุณงามความดีบารมีในส่วนอื่น ก็เกิดขึ้นได้ยาก บทสวดแต่ละบท ท่านเรียกว่าพระปริตร แปลว่า เครื่องคุ้มครองอันประเสริฐ ในบทสวดมนต์แต่ละบทนั้น ประกอบไปด้วย บทพระธรรมคำสั่งสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มี เป็นบทสรรเสริญคุณแห่งพระรัตนตรัยก็มี และเป็นบทอวยชัยให้พรก็มี บางบทได้นำมาจากพระไตรปิฎก บางบทเป็นบทที่ท่านได้แต่งขึ้นใหม่ในภายหลัง ในแต่ละบทแต่ละบาท แต่ละคาถานั้น ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นจากพระโอษฐ์ อันประกอบด้วยพระมหากรุณาธิคุณ พระบริสุทธิคุณ พระปัญญาธิคุณ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเกิดจากสติปัญญา อันบริสุทธิ์ยิ่งของเหล่าพระอรหันตสาวก ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งสิ้น ในแต่ละคนแต่ละสำนักนั้น มีการถือสวดไม่เหมือนกัน บางสำนักสวดเฉพาะภาษาบาลีก็มี สวดแบบบาลีแปลก็มี สวดเฉพาะภาษาของตนที่แปลจากภาษาบาลีก็มี ไม่มีกฎข้อบังคับ ต่างถือปฏิบัติตามความนิยม และความศรัทธาเชื่อถือ ตามความรู้ความเข้าใจ ตามมติของแต่ละบุคคล แต่ละคณะ แต่ละสำนักกันไป ไม่ถือว่าท่านผิดเราถูก ขอเพียงสวดแล้วเกิดมรรคเกิดผล เกิดกุศลเกิดสติ เกิดสมาธิ ไม่นำพาโทษทุกข์เบียดเบียนตนเอง และคนอื่นให้เดือดร้อน เกิดบาปเกิดกรรม ก็นับว่าเป็นเรื่องควรแก่การอนุโมทนาสาธุการเป็นอย่างยิ่ง ส่วนการที่จะสวดหรือไม่สวด จะสวดยาวหรือจะสวดสั้น หรือจะสวดเวลาไหนบทไหนนั้น ไม่ถือว่าเป็นภาควิชาบังคับ ขึ้นอยู่ที่สติปัญญา ความถูกจริต และศรัทธาของแต่ละใจ สรุปความแล้ว การสวดมนต์นั้นมีจิตเจตจำนง วัตถุประสงค์ท่าที และเป้าหมายเพื่อให้ได้ เพื่อให้สำเร็จในคุณประโยชน์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อเป็นการสรรเสริญคุณ บทสวดบางบทที่ใช้สวดนั้น เช่นบทอิติปิโส ภควา ชาวพุทธในสมัยพุทธกาล ผู้ที่มีจิตเลื่อมใสต่อพระพุทธเจ้า นิยมใช้สวดเพื่อสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้ากัน ส่วนที่ท่านแต่งขึ้นใหม่ในยุคหลังก็มี นิยมนำเอามาเพื่อสวดสรรเสริญ พระคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระอรหันตสงฆ์สาวก ผู้ประกอบแล้วด้วยพระคุณอันประเสริฐสูงสุด ไม่ใช่เป็นบทอ้อนวอนร้องขอ ในการไหว้พระสวดมนต์แต่ละครั้งนั้น ท่านเปรียบเหมือนได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เฉพาะพระพักตร์เป็นการแสดงตน ปฏิญาณตนยอมรับนับถือ เคารพศรัทธา บูชาขอขมาต่อพระองค์ อย่างหมดจิตหมดใจอย่างแท้จริง สอง เพื่อเป็นต้นทุนเจริญศรัทธาการสวดมนต์นั้น สวดเพื่อเพิ่มพูน พอกพูน เติมเต็มพลังแห่งศรัทธา ความเชื่อ ความเลื่อมใสที่มีต่อคุณพระรัตนตรัย ที่ตนได้ยอมรับนับถือ เคารพบูชาว่าเป็นสรณะด้วยศรัทธา ด้วยจิตเจตนาที่บริสุทธิ์ ด้วยความเคารพยำเกรงยึดเป็นหลักใจ ให้มั่นคงมากยิ่งยิ่งขึ้นไป ศรัทธาเมื่อตั้งมั่นดีแล้ว ย่อมยังประโยชน์ให้สำเร็จได้ สาม เพื่อเป็นการแผ่จิตเมตตา การสวดมนต์ในแต่ละครั้งนั้น ถือว่าเป็นการแผ่พลังเมตตาจิต ผ่านบทสวดมนต์ในแต่ละบท ซึ่งมีความเชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีความขลัง มีฤทธิ์มีเดช มีอำนาจ มีความบริสุทธิ์อยู่ในตัว โดยอาศัยบทสวดแต่ละบทนั้น เป็นเสมือนตัวเชื่อมต่อเป็นเครื่องมือ เป็นอุปกรณ์ เป็นสื่อ ส่งสัญญาณแปรสภาพ ให้เป็นพลังงานพิเศษ เหมือนพลังงานทั่วไป ผ่านกระแสเสียง กระแสจิต จากจิตสู่จิต ก่อให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศล เป็นความรักความปรารถนาดี ความเมตตาปราณี ความสุข ความปลอดภัยส่งให้มอบให้ อุทิศให้แผ่ให้ ให้แด่เหล่าเทวดา มนุษย์ อมนุษย์สรรพสัตว์ สรรพวิญญาณทั้งหลาย ทุกภพทุกภูมิทั่วโลกทั่วจักรวาล ตลอดถึงท่านผู้มีพระคุณ เพื่อนฝูงมิตรสหาย ครอบครัววงตระกูล เพื่อนร่วมสุขร่วมทุกข์ เพื่อนร่วมโลก ร่วมแผ่นดิน ทั้งมิตรและศัตรู ไม่เลือกชนชั้นวรรณะภาษา ขอให้อยู่ดีมีสุข ปลอดภัย มีโชคมีชัย สงบร่มเย็น พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรค พ้นภัยให้ได้ทั่วถึง ทั่วหน้า อย่างไม่มีที่สิ้นสุด อย่างไม่มีประมาณ สำเร็จได้อย่างฉับพลันทันที สี่ เพื่อเป็นการฝึกสมาธิ การทำสมาธินั้นมีหลายรูปแบบ หลายวิธี การสวดมนต์ก็เป็นการทำสมาธิอีกวิธีหนึ่ง ที่จะทำให้ผู้สวดเกิดความสงบได้ เพราะขณะที่สวดนั้น ผู้สวดต้องมีความตั้งใจแน่วแน่ มีสติดี สามารถน้อมนึกบทสวดที่จดจำไว้ นำมาสวดได้ไม่ให้ผิด ขณะสวดจิตย่อมจดจ่อในบทสวด เพื่อเป็นการอบรมขันติให้แกร่งกล้า การนั่งพนมมือก็ดี การนั่งคุกเข่า นั่งขัดสมาธิ นั่งพับเพียบก็ดี เวลาที่ใช้ในการสวดก็ดี ต้องใช้เวลานานพอสมควร ผู้สวดนั้นจะต้องเป็นผู้ที่มีความอดทน อดกลั้นสูงทีเดียว จึงจะสามารถข่มทุกขเวทนาที่เกิดขึ้น ในขณะสวดไปจนจบได้ ไม่ใช่เป็นเรื่องธรรมดา การฝืนกายฝืนใจ บังคับกายบังคับใจในขณะนั้น ย่อมทำให้ขันติธรรม คือความอดทนแกร่งกล้าเจริญขึ้น เกิดขึ้น ความอดทนถือว่าเป็นหลักธรรม ที่สำคัญมากในพระพุทธศาสนา หก เพื่อเป็นการรักษาพระธรรมบทสวดมนต์บางบท เป็นพระพุทธพจน์ที่สำคัญ เช่นบทพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เป็นต้น เจ็ด เพื่อเป็นการกำจัดบาปอกุศล สวดมนต์แต่ละครั้งนั้น ย่อมเป็นการช่วยกำจัดข่มซึ่งนิวรณ์ธรรม มีกามฉันทะ ความติดในสุข พยาบาท ความหงุดหงิดไม่พอใจ ความฟุ้งซ่านรำคาญ ความง่วงซึม ความลังเลสงสัย และกำจัดอกุศลธรรมต่างๆที่มีความโลภ ความโกรธ ความหลง ความเห็นผิด ความถือตัวถือตน ความเกียจคร้านให้เบาบางจางหายหมดไปได้ แปด เพื่อความเป็นมงคลแก่ชีวิต มงคลแปลว่าสิ่งที่ดีงาม การสวดมนต์จัดเป็นทั้งบุญกิริยาและไตรสิกขา ขณะสวดมีกายวาจาเรียบร้อย มีความระมัดระวังสำรวมดี เรียกว่าศีลขณะสวด มีจิตเป็นสมาธิตั้งมั่นตั้งใจสวด สวดด้วยความสงบ เรียกว่าสมาธิ ขณะสวดจิตน้อมนึกพิจารณาไปตาม เห็นสัจธรรมความจริงของชีวิต เรียกว่าปัญญา ขณะสวดเป็นการเจริญเมตตาภาวนา จิตเบิกบานเลิกจองเวรจองกรรม ก็จัดเป็นทาน ขณะสวดมีความเพียรมีความอดทน มีสัจจะ มีความตั้งใจ จิตห่างออกจากกามจิตเป็นกลาง ก็จัดเป็นบารมี เก้า เพื่อเป็นการทำจิตให้สว่างไสวเกิดปัญญา ชีวิตคนเรานั้นประกอบด้วยกายและจิต กายเป็นส่วนแห่งรูปธรรม จับต้องได้ มองเห็นได้ ส่วนจิตใจนั้นจัดเป็นนามธรรม มีความเป็นใหญ่ เป็นนายในชีวิตคนเรา จิตที่เศร้าหมอง จิตที่มีแต่ความวิตกกังวล จิตที่คิดมาก จิตที่พยาบาทโหดร้าย จิตที่อิจฉาริษยา คือสภาพของจิตที่ไม่ดี เป็นจิตที่อ่อนแอ ชอบรับเอาแต่เรื่องไม่ดีมาเก็บไว้ ชอบคิดแต่เรื่องร้ายๆ มองโลกในแง่ร้าย จดจำแต่เรื่องทุกข์ เป็นเหตุทำให้จิตไม่สะอาด ไม่บริสุทธิ์ มีสภาพมืดมน พร่ามัว ขุ่นมัว ขาดพลัง เป็นจิตเถื่อน จิตหยาบ ยากที่จะมีความสุขได้ เป็นจิตที่ทุกข์ง่าย สุขยาก อยู่ที่ไหนก็ไม่มีความสุข ได้อะไรมาก็ไม่มีความสุข ข้อสำคัญที่สุดก็คือ ในขณะสวดก็ดี สวดแล้วก็ดี ควรตั้งอกตั้งใจ ทำด้วยความเชื่อ ความจริงใจ เต็มใจ พอใจ สุขใจดีใจ ภูมิใจ สวดให้เกิดความสงบ ความสุข เกิดเป็นบุญเป็นกุศล เกิดสติ เกิดสมาธิ เกิดปัญญา ตามวัตถุประสงค์ดังที่กล่าวแล้วข้างต้นก็พอ เรื่องอื่นๆนั้นย่อมจะเกิดขึ้นมีขึ้น เกิดดอกออกผลตามมา ขอเพียงทำเหตุปัจจัยให้ดี ให้ถูกต้อง ท่านกล่าวไว้ว่า ผู้มีบุญ ผู้มีปัญญา ย่อมประสบแต่ความโชคดี และหาทรัพย์มาได้โดยง่ายแล